เงินก็ได้กับขอก็ได้ข้อหาติดตามไปเสียวยังชีวิตอีกบ่ฝ้าวเรื่องเงินมาแต่ฝ้าวมาเลยเด้อ
ได้คนละจักบาท
แต่ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าอย่าว่าแห้งหลายคนเขาสิขอก็ได้หารร้อย
มันมัน
อัน ยังสิจีบอยู่ที่ผู้สาวนะลูกติดขนาดเนี้ยบ่เหมือนกันรู้สึกห้อง
แต่สวดๆเอาขึ้นมาพุ่นน่ะเอามี
อืม หลายคนอืม
แซ่บอยู่เด้อ อันสุดท้ายให้เบิ่งแซ่บ
น้ำมันสะดุ้งเลยเด้อ
ฮะ
มันเผ็ดมันสะดุ้งเลย
เอาสูอยากกินเผ็ดว่าแม่นล่ะ กินกับข้าวน่ะแซ่บ ซ่วงเลยเด้อ
ช่วงดี
มื้อสิต้มก๋วยเตี๋ยวไปให้มันนาวมีน้าซะ
เห็นเห็นพอเงินหาลอยเยอะแล้วมันไปน้ำฟอนบ่ดูดูมันบ่ตลอดทางบ่ผู้เดียว
เดี๋ยวว่า เออเออ
อีเจสิว่าแม่เจ้าเสียลูกกันมาบ้านน้ำถันมาบ้านบ่บ่ฉันอยู่ส่งเขาอยู่ไปบ้านสิ
มันจะใส่จะเสีย
อยู่บ้านกับพี่เพียนเดี๋ยว
อ่า
แต่โทรหามันมันโทรมันโทรมาหาตามแม่ที่สองบ้านเม่น